ไปไส
ไปหาผู้บ่าว
เออ ไปหาผู้บ่าวเนาะ
หาผู้บ่าวอยู่วิไล ไป สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จบ
ไปไหน เอาอุ้มลูกกัน
คอยกะจบแล้ว
อืม
แต่ว่าแม่ป้าบ่ทันได้จบ
อืม
มื้อนี้แม่ป้าปัจฉิมก็จะไปปัจฉิมโรงเรียนแม่ป้า
อืม อุ้มมาแน่นี่นอนจังออกนี่
ดูใครนี่ดูใครนี่
ว้าย
ลูกจำข่อยบ่ได้เห็นบ่ข่อยสวย
อือ เนาะ วันนี้ก็จะไป
ปัจฉิมแม่ป้าครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนน้องครับปั้น สวัสดีครับตุ๊กครับก่อนตุ๊กครับตุ๊กครับครับเห็นบ่นี่สวัสดีครับ
อืม สวัสดีครับ สวัสดีครั
สวัสดีครับ
บ
สวัสดีครับก่อนอย่าอุ้มมือจิละลูก
ตาย ฝากเอาไปนำบ่นี่
บ่เอาไปดอกย้านโควิด
โอเคไปแล้ว
ก็มาซื้อดอกไม้ให้แม่ป้ามุกนะ
อืม รับปริญญา <laughs> ปริญญาไทยวะ
ปริญญาขี่ปลาลุย
ไปมาดอกไม้จังซี่ดอกละ10 บาทครับตัวนี้ อันนี้เป็นช่อ
ไป
ก็คนขายเยอะมากเลยนะ
โอเค ไป ไป
คนขายพูดมากมากเลย คนขายเราอยากขาย
น่ะโอ้ยของอีแม่
เอา
พวกกูนี่เลยแม่นประเด็น
โอ้ยมึงคือบ่มีเงินวะ
เอาก็สันสนาก็จะหายเป็นเงินมาประมาณ200ก็มาให้แม่ป้ามกนะคะ
ไม่เชื่อหรอกขี้ตัว
เอ้าสัตว์ก็ขาดนี่แน่
เนี่ยเลยมึงเอาไปเถอะไปถ่ายรูปมาเถอะ
เอา เราจะมอบรางวัลให้เป็นสส เป็นสสโรงเรียน
มาไม่ถ่ายรูป
เอา
สส
เอา
ไอ้พ่อเสียเขาเหรอ ก็บาทตัวเนี่ย
ปล่อยค่ะ
ไม่ติดกี่ตา เอา
ก็ให้แม่ป้ามุกนะคะ ก็จบจะไปเรียนไหนต่อสงสัยจะได้ไปไถนาเป็นบ่
ไปถ่ายรูป
ไปไถนาก็สวยว่ะ
มาเถอะมาถ่ายรูป
อันนี้ก็อยู่ที่ไหน ฮะ
ตอนนี้ก็อยู่มหาวิทยาลัย
อันนี้
อาชีวศึกษานะคะ
แม่ป้าจบ
แม่ป้าก็จบ
อิหยัง
เรียน2 ปีนะคะเรียนอาหารและโภชนาการ และเรียน อาหารถ้าจบไปก็เป็นเชฟนะคะ แต่บ่รู้ว่าเชฟอิหยัง
เซฟอยู่บ้าน <chuckles> เอิ้นมาติล่ะ
ก็จะออกเมือแล้วเพราะว่าคนหลายเนาะก็ย้านโควิดเนาะ
แม่น
เพราะว่า
เดี๋ยวถ้าสัมภาษณ์
หาสัมภาษณ์แม่ป้ามุกก่อนแม่ป้ามุกไปถ่ายรูปให้เขา
แม่ป้า โอเค
ว่าเป็นจั่งใด เรียนมา2 ปีได้อะไรบ้างต้องถามแม่ป้ามุกนะคะ
นี่ครับบรรยากาศ ที่อุบลราชธานี
คนหลายแรง คนหลายแรง
มหาวิทยาลัยอาชีวะ เอิ้นมาสัมภาษณ์เด้อสิได้กลับ ไป
ถ่ายรูปอยู่แม่ป้ามุกถ่ายรูปอยู่
อืม
สวัสดีค่ะ
อ้าวถามจบเรียนจบ <chuckles>
เรียนจบได้อะไรเรียนจบแม่ป้ามุกได้อะไรบ้าง
นี่ไงคะเปิดดูค่ะ
แก่ศูนย์บ่
อ้าวคือบ่มีหยัง
<laughs>
<chuckles>
เขาว่าทันเฮ็ดเขาเรียนแต่วันนั้น
บ่
วันที่17
อืม
บ่นึกว่าหาแก่ศูนย์
เรียนจบ เอ้าเขาจบได้เขาจังไห้นี่ เขาจบเขาจังไห้คันผู้ใดบ่จบเขาก็บ่ให้ขึ้นรับ
เอา ของเจ้ามื้อใด
สิมาเรียนอยู่บ่
No
เฮ็ดเป็นหยัง
No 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 บ่มีเงิน <laughs>
ของเจ้าปัจฉิมมื้อใด
ข้อยยังบ่รู้ว่าเขาเลื่อนอยู่เพราะว่า
อืม
เอ้าคือจั่งว่าบ่มี
ย้านโควิด ที่แรกก็ว่าบ่มีนะเบิ่งก่อน ไปเรื่อยเรื่อย
อิหยังเอิ้นอิหยัง
รูปหมู่
ลูกหมู่
อ๋อ
เขาเฮ็ดให้
อันนี้
โอ้ยจักใบวะ จักใบ จักใบ ประมาณจักใบเจ้าว่า
ประมาณเงิน 1,500 หรือ
บ่
1,700นี่ล่ะ ข้อยจำบ่ได้ข้อยนี่ล่ะเป็นคนเฮ็ดแม่ข้อยเป็นคนเฮ็ด
อืม
ไปกินชาก็บ่ได้กิน
กำลังจะกลับ
คน บ่ซื้อมันได้กินก็ได้
คนก็หลาย
อยู่โดนบ่ได้ผู้สาวหลาย
โอ้ยบักห่ามึงเอ้ยกูสิถีบมึงเข้าวัดเผาเลยนะ
<chuckles> กำลังกลับครับผมตอนนี้ก็กำลังเดิน ย่างก่อน เอ้าย่างติล่ะ <chuckles> ก็ว่ากันย่างติล่ะรถจอดอยู่ในวัดพู้น ไปกันครับผมพ้อกันคลิปหน้าครับผม ร้อนแรงแดดครับตอนนี้ก็อยู่นี่ล่ะครับผม กลางเมือง
หอบซอย